ระทึกอีกแล้ว
ว่าวอะไรเรา ว่าวอะไร มันเข้าไม่ได้ไง
ถึกอีกแล้วค่ะ ได้รอบเข้า บ้านลม กี่กี่โมงนะ อาทิตย์ที่สอง
จะเป็นอะไรก็ได้เลยแค่บอลต้อง
ได้สองโมงยี่เท่าไหร่นะ
สี่โม
สี่โมงตอนนี้
ง สี่โมงสี่สิบแล้ว
สี่โมงสี่สิบ ระทึกอีกแล้ว รอบที่แล้วก็ชิวเฉียดคิวสุดท้าย
กันเอาเงินคืน
ได้เหรอ ต้องลอง
อืมพอเลือกไว้แบบเอา refund
เอ้ยเขาได้ดีกว่าแหม
ด้วยพลังคูณสองต้องฟูโอคาริว
มาลุ้นกันต่อ
เธอมาขอลา
สรุปได้เข้าไหม ได้เข้าไหม
ไม่ได้เข้า แต่ว่าได้ แต่ว่าได้สติ๊กเกอร์
อ่ะ
ไปกินติม
ไหนเว้าสิเว้าก่อน
ว่าวอะไรเรา ว่าวอะไร วืดมันเข้าไม่ได้ไง
วางนี้วางนี้วางนี้
ว่าเขาสแกนไปแล้วอ่ะอาจจะ refund ไม่ได้ก็ได้มันอาจจะอันนี้อาจจะเป็นค่าสติ๊กเกอร์ไปแล้ว
งานนี้อดเข้า
แต่ก็ต้องลองดู
เพราะ
มาเลยเวลาโหมัน late ไปชั่วโมงหนึ่งแล้วอ่ะนี่มันรอบคือรอบห้าโมงกำลังจะเข้าแล้วไง
ได้อะไรปลอบใจ
ได้สติ๊กเกอร์
ไปกินติม
สองลา
พาพี่สายไปชาปองอ่ะ
แต่ก็กินกาชาปองวันนี้ไม่มีเปิดไปแล้วเมื่อเช้ารอบเดียว
ถึงว่าทำไมคนน้อยตรงเนี้ย
หมดแล้ว ตัดปัญหาแหละ
อย่างน้อยๆก็ได้ลุ้นไอติมอีก
รุนไหล
รอลุ้นไม้ secret เอ้ยไม่ใช่ ไม้พิเศษ พี่กินให้ได้ไม้พิเศษนะ โมโห
งงเลย
อ่า <laughs> ไม่ได้อะไรเลย ไม่กินติมไป
เฮ้ย
Wish wish
กินให้หมดก่อน
เออ เป็นไมเอ็นจีหรือเปล่า
กินให้หมดก่อน กินให้หมดก่อน
ได้
ปุ๊บมา อ้าวไมเอ็นจีค่ะ ได้ มีแค่แค่ต้องหัว
<laughs> เริ่มไม่มั่นใจแล้ว
เฮ้ย เกล
ไม่เสียเที่ยวเว้ย
อันทิชชู่เช็ดเลยกวางเอาไปให้น้องเขา
ช่วยทำหน้าดีใจหน่อยเดี๋ยววะ
โอ้ก็ไม่หมุนนะถ้าเกิดในกระป๋องนั่นเป็นแค่คำคมกะ
ก็คือได้ไม้นี้เดี๋ยวต้องไม่หมุนใช่ไหม
ใช่
ยูได้ติมฟรี
ไปกินเลย
มา มา
แค่แลน
เฮ้ย
ฉันได้พินน้องคนนี้
ได้อะไรก็เอาตอนเนี้ย ได้อะไรก็เอาตอนเนี้ย
ไม่เสียเที่ยว ฉันได้กินไม้พิเศษ ฉันได้พินน้องคนนี้
แกะซองได้ไหม หรือว่าเก็บไว้ แกะออกมาดูเลย หลังจากที่กินไอติมไปสองแท่ง
สี่แท่ง
แค่แดง นี่ได้ pin น่ารัก ติดเสื้อเลย ขี้อวด ไป กลับไปหาอะไรกินดีกว่า Let's go.
นี่สแกนทำอะไรนะ
เล่นแบบเก็บ เหมือนว่าให้เก็บไปเรื่อยๆ
ไม่จับ แล้วก็ไปแลกของรางวัลน่าจะเป็นสติกเกอร์ที่เราได้มานั่นแหละ
มาเล่นกิจกรรมเก็บน้อง ไหนดูซิได้กี่ตัวแล้ว
ต้องไปเก็บตรงหมีอันที่สองกับหยดน้ำ เมื่อกี้ได้แต่อันนี้
ได้รางวัลเป็นอะไร
ก็น่าจะเป็นสติกเกอร์กับพัด
ป้าวะ ไป หนึ่งในหนึ่งในหลายหมื่นคนเลยนะเว้ย อ่ะอย่างน้อยไม่เสียเที่ยว อันนี้สองทุ่มครึ่ง มีคนไม่ยอมแพ้
ของตรงเป็นอะไรอ่ะ
สองทุ่มยี่สิบสี่ สองทุ่มยี่สิบสี่บ้านช่องไม่กลับต้องเข้าให้ได้ พลาดรอบเย็นไปแล้ว ไปกันต่อ ในที่สุดนางก็ได้เข้า สองทุ่มครึ่ง ไปเร็ว ไม่ได้เข้า อ้าวทำไมไม่ได้ขึ้นเหรอ อันนี้เขามาเขาแค่อะไรอ่ะ โดดเข้าไปสักที มากอดน้องหน่อยมา เธอเก่งมาก เธอทำเต็มที่ที่สุดแล้ว รอจนสองทุ่มเธอก็ไม่ได้เข้า <laughs> ไหน